ลำพูนนะ ทางม้าลายหน้าโรงเรียนแต่ดูรถกระบะคันนี้ขับ โอ้ยลุกขึ้นได้ลูกลุกขึ้นได้เจ็บไหมโอ้เป็นอะไรไม่ต้องว่าต้องหาหมอนะ
โอ้เด็กตัวนิดเดียว ค่ะ
นี่แหละครับทางม้าลายหน้าโรงเรียนคุณเคนเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวานนี้เองตอนเช้าหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งตำบลแม่ตืนอำเภอลี้นะครับที่จังหวัดลำพูน เด็กผู้หญิงคนนี้ถูกรถกระบะชนครับโอ้โหนี่นะครับคือตามปกติแล้วจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับมาคอยโบกธงให้แต่เมื่อวานนี้เนี่ยน้องไปโรงเรียนเร็วกว่าปกติคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ยังไม่มาก่อนเกิดเหตุน้องผู้หญิงที่ถูกรถชนเนี่ยนะครับรอข้ามทางม้าลายอยู่แล้วมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ด้วยนะครับพอน้องเห็นว่าโล่งโล่งก็เดินออกไปปรากฏว่ารถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยนะครับ ก็เห็นนักเรียนเขาบอกเห็นนักเรียนรอข้ามถนนอยู่นะเห็นทางม้าลายเห็นโรงเรียนแต่ทำไมขับชนแบบนั้นนะน้องล้มกลิ้งเลยครับ เบื้องต้นนะครับก็หัวโหนกแก้มซ้ายแตกตาปิดไปกู้ภัยต้องพาไปเอ็กซเรย์นะครับแต่ก็ไม่พบความผิดปกติอย่างอื่นโอ้โหลูกเอ้ยผู้ก่อเหตุนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตามหาตัวอยู่นะครับอยากจะให้มารับผิดชอบคุณเคนบอกจะผิดจะถูกยังไงคุณ ลงมาดูเด็กหน่อยไหมคุณผู้ชมว่าอย่างนั้นไหมนี่มันหน้าโรงเรียนนี่มันทางม้าลายโอ้ไม่ชะลอกันเลยครับ
ค่ะ อา